วัดป่าประชามิตร ตำบลดงอีจาน อำเภอโนนสุวรรณ จังหวัดบุรีรัมย์ ขออาราธนา นิมนต์พระคุณเจ้า ครูบาอาจารย์ และขอเจริญพร เชิญชวน พุทธศาสนิกชน ผู้มีใจใฝ่บุญกุศล ร่วมอยู่ปริวาสกรรม ปฏิบัติธรรม บวชชีพราหมณ์ เนกขมะศีลจารินี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่สอง ระหว่างวันที่ ห้า ถึง สิบสี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กำหนดการ ห้า มีนาคม ขอปริวาสกรรม แปด มีนาคม ขอมานัด คืนวันที่ สิบสาม มีนาคม ตั้งแต่เวลา สิบแปด นาฬิกาเป็นต้นไป ขอเชิญพุทธศาสนิกชน ท่านที่ดวงตก ดวงอับ ดวงไม่ดี ราศีไม่แจ่มใส เข้าร่วมพิธีสวดนพเคราะห์ เสริมดวงชะตา เสริมบารมี เสริมโชคลาภ ขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายเสนียดจันไร ให้มีแต่โชคดี ตลอดปีและตลอดไป สิบสี่ มีนาคม ออกอัพพันการเดินทางสะดวก สถานที่ดี สังฆกรรมดี ร่วมประพฤติวัดปฏิบัติธรรม ชำระศีล ชำระตน ชำระใจ พระครูสุตะกันตาภรณ์ เจ้าคณะอำเภอโนนสุวรรณ ประธานฝ่ายสงฆ์ พระครูประหลัดเพิ่มพล ติกขปัญโย เจ้าอาวาสวัดป่าประชามิตร เจ้าคณะตำบลดงอีจาน ประธานดำเนินงาน พระอาจารย์สมพร สัมปันโน พระครูประหลัดวรวัฒน์ขันติพโล พระอาจารย์ทองสุขขันติทโล พระอาจารย์ฝ่ายสังฆกรรม และขอเชิญท่านผู้มีใจเป็นกุศล ร่วมจองเป็นเจ้าภาพภัตตาหาร เจ้าภาพข้าวต้ม ยาคู น้ำปานะ น้ำดื่ม เจ้าภาพกันเทศบูชาธรรม เจ้าภาพอื่นๆ หรือร่วมบริจาคจตุปัจจัยไทยธรรมในการครั้งนี้ ตามแต่กำลังศรัทธาของท่าน ร่วมสดับรับฟังพระธรรมเทศนาจากครูบาอาจารย์ และร่วมทำบุญใส่บาตรกับพระสงฆ์หมู่ใหญ่ในเวลา เก้านาฬิกาของทุกวันสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือติดต่อจองเป็นเจ้าภาพได้ที่ พระครูประหลัดเพิ่มพล ติกขปัญโย ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สี่ เก้า แปด หก เก้า สี่ ผู้ใจกุศลที่อยู่แดนไกล โอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธกสเลขที่บัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ สี่ แปด ห้า ห้า แปด เก้า สี่ สี่ ชื่อบัญชีวัดป่าประชามิตร ร่วมสร้างบุญทานบารมีกับวัดป่าประชามิตรในครั้งนี้ได้บุญบารมีมหากุศลใหญ่